ครับผมนะแอดวิชัมโบกิตไฟ โอ้โห เสียงดีๆแบบนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมนะใครที่จะซื้อเอฟเฟกกับผมนะครับก็จะรีวิวนะครับก่อนการส่งของให้แบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับมาดูเลยว่า BOSS ME-25 ทำไมถึงน่าใช้นะครับเพราะว่า1เลยเนี่ยเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดนะครับ2คือมี X เขาเรียกว่าไม่ใช่ X เนี่ย LR นะครับออกซ้ายขวาได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มี phone นะครับไว้เสียบหูฟัง แล้วก็มี aux in ไว้เอาเพลงเข้ามาแกะได้เลยนะครับนะมีกีตาร์ in นะครับมีที่เสียบหม้อแปลงนะครับแล้วก็มี volume เท้ามี2เขาเรียกว่า bank up bank down แล้วก็มีปุ่มโซโล่นะครับเราต้องการโซโล่เงี้ยแล้วก็กดปึ๊กได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็เป็นเอฟเฟกต์1ตัวที่น่าใช้นะแต่ถ้าใครจะซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยนะครับนะมันจะยิ่งน่าใช้เข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเราจะต้อง set up ให้ด้วย ครับแบบนี้เลย set up ให้เลย นะครับ set up เสียง clean นะครับ2 clean chorus 3เป็นแตก rhythm นะครับเสียง4เป็นเสียงโซโล่ เห็นไหมเสียงโซโล่อย่างนี้เลยนะครับอันที่5อันที่5นี่ก็จะเป็นแบบว่าแตกแบบว่าเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี delay แบบว่าชัดๆเลย นะครับประมาณนี้เลยเราก็จะตั้งเสียงไว้ให้ประมาณนี้เห็นไหมครับคือต้องเรียกว่าถ้าคุณซื้อกับมืออาชีพคุณก็ได้ความเป็นมืออาชีพแบบนี้เห็นไหมครับนะครับเอ๊ะทำไมกล้องมัน ไม่โฟกัสโอเคไม่เป็นไรครับผมนะเห็นไหมครับนี่เราทำให้ดูเลยนะครับคุณจะส่งกีตาร์ระดับหลักแสนมา set up หรือว่าจะส่งเอฟเฟกต์มา set up หรือว่าจะเข้าคอร์ส set up ที่โคตรคุ้มมากๆเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะครับ setup กีตาร์เอฟเฟกต์หน้าตู้และเอฟเฟกต์เนี่ยแทบจะมีทุกเอฟเฟกต์ในประเทศไทยเลยนะครับนะคือคุ้มมากๆนะอยากให้เข้าเลยคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีมากๆผมบอกได้เลยนะครับนะ sound ดีกีตาร์ดีนะ feeling ดีทำให้คุณอยากจะเล่นนะแต่ถ้า feeling ไม่ดี sound ไม่ดีทำให้คุณอยากจะเลิกนะมันเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้ศิลปินนะครับหรือว่านักแต่งเพลงหรือว่าใครที่คิดงานโซโล่เฮ้ยทำไมเขาคิดได้ทำไมเขาทำได้เพราะว่าอะไรหนึ่งเลย sound เขาดี setup เขาดีนะครับ จัดไปนะครับและใครอยากจะส่งมาหรือว่าอยากจะเข้าคอร์สสอนอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ME25 ก็มีนะครับมีสอนหมดเลยว่าเสียง clean นะครับ clean chorus อะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดนะครับว่าปรับยังไง ส่วนใหญ่เสียง clean จะไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับเพราะมันเป็นเสียงแบบว่า basic ปรับง่ายอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องพวกเสียงแตกอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ปรับยังไงให้มันหนาๆให้มันนวลๆโซโล่นะครับปรับยังไงนี่ครับเนี่ยต้องเข้าไปดูนะครับคอร์สสอน JUMBOH GUITAR FIRE ดีมากๆคอร์สนี้นะครับอ่ะโอเคใครเจอซื้อขายกับผมก็มาได้เลยนะขายจริงถูกจริงชัวร์ 1,000,000% จัดไปกับแอดมินJUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ